สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ScanCar PremiumCar ที่นี่คือสวรรค์ของคนรักรถมือสองแบบพรีเมียมสุดๆเลย ใครจะคิดล่ะคะว่ารถหรูมือสองสภาพเป๊ะเวอร์แบบนี้บอกเลย ScanCar เขาคัดมาอย่างเนียนกริบทั้งภายในภายนอก ทั้งรถยุโรปและรถญี่ปุ่น แต่เดี๋ยวก่อนที่นี่เราไม่ได้สักแต่จะขายรถหรูสักหน่อย เพราะทุกคันที่มาถึง ScanCar PremiumCar เนี่ยผ่านการตรวจสอบคุณภาพถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ จุด ใช่ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ จุด ถ้าคุณยังไม่เชื่อแหมต้องมาลองเองแล้วล่ะค่ะ ฟังเสียงเครื่องยนต์นี่สิคะ เอาอะไรไม่คุ้ม รถหรูสภาพนี้ราคาดีๆ ไม่มีที่ไหนแน่นอน และนี่คือทีมงานผู้เชี่ยวชาญของเรา พร้อมให้คำปรึกษาแนะนำรถที่เหมาะสมกับคุณ ไม่ต้องห่วงเรื่องงบ ไม่ต้องกังวลเรื่องซ่อม
เพราะที่นี่เราจัดให้ครบ
อยากได้รถมือสองสภาพปัง ราคาสบายกระเป๋า คิดถึง ScanCar PremiumCar และคุณจะรู้ว่าความหรูไม่ต้องรอขอแค่มาที่นี่